สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิมาผัดหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ ผัดหน่อไม้ใส่หมู ใส่สันคอหมูค่ะ ตำพริกแห้งพริกสดกระเทียมเนาะค่ะเนาะ พริกแห้งพริกสดกระเทียมเผ็ดๆเนาะค่ะ หมูก็หั่นไว้แล้วค่ะ หั่นเป็นชิ้นเนาะค่ะเนาะ เอาลงไปผัดเลย จะผัดหมูให้สุกก่อนนะคะ ก็สิปรุงเลยค่ะ ใส่ชูรสจ้า ใส่รสดีจ้า ปรุงรสแล้วก็รส ปรุงรสไผรสมันนะคะเนาะ ใครอยากกินรสใดก็ปรุงลงไปนะจ้า ใส่ <coughs> รสหอย ใส่ซีอิ๊วเขียว เอ้ย ซอสฝาเขียว ใส่น้ำมันหอย ใส่หน่อไม้จ้ะ หน่อไม้ต้มไว้แล้วนะจ๊ะ ต้มไว้น้ำหนึ่งแล้ว ก็สิใส่น้ำค่ะ ใส่น้ำ น้ำโคกลงไป โอ้ย ก็ปิดฝาไว้ก่อนจ้า ปิดฝาไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ แป๊บหนึ่งเนาะค่ะ ใส่ใบโหระพาแล้วล่ะค่ะ ใส่ใบโหระพาแล้วเนาะจ้ะเนาะ ลืมกด เสร็จแล้วจ้า ผัดหน่อไม้ใส่หมูใส่ใบโหระพาเสร็จแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ แซ่บๆ นำกันเลยจ้า ผัดหน่อไม้ใส่หมูเสร็จแล้วค่ะ ใส่ใบโหระพานำเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ